คุณเทพไทเสนพงศ์ฮะ
ค่ะ
เปลี่ยนใจ
คุณเทพไทนี่วิเคราะห์
จาก
นะ
ที่ผม
ว่า
ว่า 100% ความรู้สึกผมเนี่ย
ถ้าเกิดเศรษฐาเดี้ยง นะ มีแนวโน้มสูงที่
ในลักษณะ 50-50
ฝ่ายอนุรักษ์นิยม
49 ต่อ 51ด้วยซ้ำไป
ไม่มีใครโดดเด่นพอ นะ ก็จะดันเอา
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญ
อนุทินชาญวีรกูล
ฟังคำวินิจฉัย
นะ นี่เทพไทยมุมของคุณเทพไทยนะ
14 สิงหาคมนี้ สถานการณ์ทางการเมืองมันเปลี่ยนไป หลังจากที่คุณทักษิณกับคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยได้พบกันที่เขาใหญ่ออกรอบตีกอล์ฟกันร้องเพลงสังสรรค์กัน ประกอบกับการ เลือกตั้งสว จากกลุ่มสาขาอาชีพปรากฏว่าสวสายสีน้ำเงิน ได้รับการเลือกเข้ามา จำนวน150คนถึง160คน แล้วก็ดูบทบาทการยอมรับ ทางการเมืองของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทำให้มีความรู้สึกว่ามีตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้ว นั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล ถ้าวิเคราะห์ สภาพ โดยทั่วไปเห็นได้ชัดว่า วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลมีความพร้อม แม้ว่าตัวเองจะถ่อมตัวไปหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองนะครับ
นี่คือมุมของเทพไทเสนพงศ์ฮะ
ดูมีน้ำหนักกว่าคุณเต้นะส่วนตัว
คือ คุณเทพไทยมองว่าก่อนหน้านี้คิดว่าเศรษฐาจะรอด
อืม
แต่ตอนนี้ 50-50 แล้วค่อนมาทาง 49-51 นี่เห็นไหม
51คือไม่รอดใช่ไหม
51 คือไม่รอดแล้วถ้าไม่รอดเนี่ย
อ๋อ
คุณชัยเกษมมีปัญหาสุขภาพ
อืม
คุณแพทองธารนะก็ยังมีประเด็นเรื่องความเหมาะสมอยู่
อืม
เทพไทก็เลยมองว่า นะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่ คุณอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้
ก็มีโอกาส
คือผมฟันธงว่าขั้วเดิมนั่นแหละแต่จะเป็นใครเท่านั้น
ไม่ข้ามไปกับก้าวไกล
ก้าวไกลโน่นไปอยู่กับปลาหมอคางดำโน่น
<laughs> จะสุพรรณอยู่แล้ว
นะ นะ
อ๋อ
แล้ว อยู่กับการเจรจา
อืม
นะถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดนะอันนี้ย้ำนะอันนี้ขอไปท่านนายกนะครับอันนี้
ใช่ใช่
โอกาสและความเป็นไปได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจนยิ่งกว่านี้ว่ารอดหรือไม่รอด